กูเข้าไลฟ์มากูเจอแช่งเลยเอ้ยเคนไม่ใช่เพื่อนใจเย็นใจเย็น
ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นท่านยังดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค
กับแฟนใครจีบใครก่อนคะหมายถึงแม่เคนกับผมอะครับเออแม่มันมาจีบผมก่อนครับ
นะครับ เรา บ้านของเรา การที่จะรับฟังอะไรในอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับซึ่งท่านก็ต้อง
จุฬาใช่ผมหวังแบบนั้นแหละ อินเตอร์อยู่ท่าพระหมดเลยใช่แต่ว่า
มี ท่าน
BJM คือนิเทศของธรรมศาสตร์มันอยู่รังสิตใช่ไหม
ให้กับบ้านกับเมืองนะครับ
รังสิตน่าเบื่อค่ะใช่ผมรู้ครับ ผมไม่รู้ผมไม่เคยไปอ่ะ เอามาคราวนี้เดินมาหาอะไร
คือบุคคลที่จะมาดำรง
ปีที่แล้วพี่ได้ไปงานคริสต์มาสเอแบกใหม่ไม่ได้ไปครับ
นายกรัฐมนตรี ท่านที่ 30เนี่ย
เฮ้ยสวัสดีฟองเพื่อน
ผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับที่จะนำพาบ้านเมืองให้ก้าวพ้น
จริงๆพี่ควรไปนอนได้แล้ว
นะครับปัญหาทุกวันนี้เรากำลังถกเถียงกันอยู่
ผมว่าจะมาไลฟ์เล่นๆนะเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
แต่แม่งเล่าเยอะไปหน่อยวะแม่งยันแล้วแบบเมาส์ยับ
ขณะที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนตกยาก
ขอให้ติดนะครับพี่เคนสู้ๆไม่ติดหรอกไอ้โง่เนี่ย
แต่นักการเมืองทำไมกำลังเถียงอะไรกัน
เดี๋ยวก็ได้ไปเอแบกกับกู
นั้นคนที่จะมาเป็นผู้นำของประเทศชาติต้องนำพาประเทศชาติให้รอดพ้น
ควาย
เรา นะครับ ผ่านวิกฤตเรื่องโควิดมาแล้วตอนนี้กำลังเป็นโอกาสที่เมืองไทยเรานะครับจะแก้ปัญหาวิกฤตให้รอดพ้นโดยเฉพาะเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชน
แล้วผมจะไปละ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านต่อไป
ของจริงละ ผมจะมาไลฟ์แค่แป๊บเดียวแล้วผมก็ตั้งชื่อไลฟ์ว่าอย่าเข้ามาเยอะนะ
ผมว่า ก็คงเป็นบุคคลที่มีความพร้อมอีกไม่ว่าจะเรื่อง
แต่ว่ามันเยอะเกินที่ผมคิดไว้
การแก้ปัญหาความแตกแยกทางสังคม
ไหนๆก็คนน้อยแล้ว
นะครับการนำพาปัญหาเศรษฐกิจให้รอดนะครับเป็นสำคัญ
เอาตรงคือผมยันด้วยแหละ ไอเคน
โอเคนะครับ
มึงยังอยู่ไหม
ขอบคุณมากครับ
คุย Discord กันไหมกูเหงา
ขอบคุณมากครับ
ถอดฟิลเตอร์ไม่ได้ครับ เพราะว่าสิวผมขึ้น ผมไม่เคยใช้ฟิลเตอร์อะไรเลยนะเว้ยผมขอครั้งเดียว
เป็นบ้านเขาไม่ใช่บ้านเรานะครับเราก็ต้องให้เกียรติเจ้าของบ้าน
หุยเสียงไมค์นักข่าวช่องไหนช็อตวะ ฟังเพลงมันๆดีกว่า เดี๋ยวจบจากเยล จบไลฟ์ไปรับ Open Chat พี่เคนกันด้วยว่า สิวขึ้นยังหลอกให้ตายเถอะเอ้ยเห็นหรอสิวขึ้นใช่ดี ผมเหมือนผมแพ้อะไรอย่างคือสิวมันขึ้นแบบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มัน3 เม็ด4 เม็ด ไม่เคยขึ้นเยอะติดกันแบบนี้มาก่อน แฟนอยากอะไรวะแฟนอยากเข้าที่ไหนคะเพอเข้า A-Back ครับ พี่พี open chat ไหมคะต้องการเป็นลูกหาบอกผมขอนึกก่อนผมมีบอกว่า หัวที่ดูดคือหัวอะไรคะ หัวอะไรฮะ หัวกระเทียมครับ ทรงผมทรงนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรทรงผมทรงนี้คือทรงที่ผมเอาที่คาดผมมาคาดเพราะว่าผมมาร์กหน้าผมก็ล้างหน้าแล้วผมก็เอาลงไม่ได้ เฮ้ยพูดถึงเรื่องทรงผม นะครับ สำหรับคนที่สงสัยเรื่องทรงผมนะครับ ผมมีคลิปนะครับพาไปตัดผมนะครับ ตั้งแต่ผมยาวจนผมไปตัดผมเลยนะ ทุกคนรอดูนะแต่ผมไม่รู้ว่าคลิปผมจะผ่านเมื่อไหร่ ไม่มีฟิลเตอร์แล้วว่าพี่เราก็สิผมขึ้นผมแบบไม่คือจริงๆผมแค่อยากไลฟ์เล่นๆอ่ะคือแบบ คือผมอยากมาไลฟ์ปั่นๆอ่ะ คือฟิลเตอร์นี้มันไม่หล่อแล้วครับคือ ตาเบิ่มเลยแต่ผมยังชอบอ่ะแม่งปั่นดิ พี่มีคนขายหัวพอดนะรับแถวสยามได้แนะนำไหมไม่มีครับแต่มีร้านเพื่อนผมอยู่นะครับอยู่แถวโรงเรียนนั่นแหละ ใส่ชื่อ IG private ไม่ได้หรอคะใน Open Chat มันจะมีให้ตอบให้ทุกคนแค่พิมพ์ไปครับมันจะไม่มีใครเห็น มันจะไม่เห็นของกันนะครับ หมายถึงว่ามันจะไม่ให้ใส่ชื่อก่อนใช่ไหม คือตอนใส่ชื่อทุกคนใส่ชื่ออะไรก็ได้แต่พอใส่เสร็จมันจะมีให้พิมพ์ acc private เพราะผมเอ้ยมันมีให้พิมพ์ acc หลักเพราะผมจะได้ไปเช็คได้ แล้วก็รับแต่ว่าชื่อใน Open Chat จริงๆใช้ชื่ออะไรก็ได้ครับ อย่าด่าแม่ผมเหมือนไอ้เฮียเคนพอ แนะนำร้านขายหัวแนะนำขายพอนหน่อยเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันร้านนี้ผมมีมันไม่ค่อยดีอ่ะ เพราะมันเคยบิดหัวผม สีลมก็ได้ขอหน่อยสีลมสีลมสีลม จริงๆพวกผมซื้อดุดแหลกนะ แต่ว่ามันเคยบิดผมหลายรอบมากแต่ผมก็ยังซื้อมันอยู่ดีเพราะหัวมันเยอะแล้วก็ถูก แต่ว่าผมซื้อของเพื่อนผมแท้แหละ FC ครับพี่ FC ครับพี่หมิง ทำให้ลูกกระจอกมึงต้องร้องว่า Oh my god เห็นมึงมั่วมึงซัวกูโคตรไม่ชอบ ไปไกลๆครับไอ้ห่าอย่าเสลอมาเห็นหน้าครับขอโทษไม่ต้อง แนะนำร้านขายท่อมหน่อยครับเอ้ยพูดเลยครับหมิง พี่หมิงพูดเรื่องอะไรครับ คืออะไรครับคืออะไรครับมันคืออะไร เอ้าเพลงจบ เปลี่ยนเพลงก่อน ได้โปรดอยู่กับฉัน ก่อน ฟังเพลงอะไรดี ได้เพลงอะไรได้เพลงละ พี่มักหน้าเราล้างออกเหรอคะ ใช่ ถ้าคุณเพิร์ทตื่นจะว่าคุณพีไหมคะที่ไม่นอนถ้าเพิร์ทตื่นผมก็คือจะแบบแกล้งหลับเลยคือแผนเดิมเลยแกล้งหลับปุ๋ยอะ ผมใช้ประจำ พี่เคนไม่หายนะครับแต่ว่าแม่เคนหายไปแล้วไปอยู่ในแม่น้ำผมเคยเห็นมันไปลอยอังคารอยู่ ไอ้เย็ดแม่เพชรแท้ไม่ต้องชุบสัตว์ ผมปวดฉี่ แต่แก๊งมึงเป็นกันทุกคน มาร์กหน้าเขาไม่ให้ล้างออกอ้าว เฮ้ยผมไปดูมันตั้งหลายคนเขาบอกว่า มาร์กที่ผมใช้มันแบบว่า10 ถึง 15 นาทีนะเฮ้ยแต่มันดีจริงเว้ยแต่ผมไม่อยากบอกเลยเพราะเขาไม่ จ้างผมอะ แต่มันดังใน TikTok อะแม่งรู้กันหมดแหละ แต่คุณเพิร์ทหลับลึกมากใช่ครับ บูบี้แม่พี่เคนทำไมโอ้ยเมียผมครับทำไมผมใจนี่ไม่ได้ มาร์กหน้าเสร็จต้องล้างน้ำออกนิดนึงไม่ใช่เหรอครับ ผมล้างครับผมล้าง แบบล้างน้ำเปล่าแล้วผมก็ลง skincare เคนพีแนะนำร้านอาหาร อ้อยครับ พี่หมิง ไอคนที่ชื่ออ้อยอ่ะ เขารับงานอยู่ นับเป็นแบบ นับเป็นวันมั้งนับเป็นน้ำหรือนับเป็นคืนไม่รู้ หรือ2 ชั่วโมงไม่รู้จำไม่ได้ละ บาโนบากิอ๋อคืออะไรไม่ใช่ พี่ไปโรงเรียนไหมพรุ่งนี้ไม่ไปครับ เฮ้ยผมปวดฉี่ผมจะไปฉี่ละ มาร์คแผ่นเหรอคะหรือมาร์คแบบไหนมาร์คแบบโห มาร์คแบบ มาร์คที่มันแบบสีเขียวๆอ่ะ ที่มันมีแบบกระปุกกับแท่ง มาร์คแบบ Skintific อ่ะเฮีย Skintific อ่ะ ไม่ครับไม่ครับไม่ชอบครับพรุ่งนี้ไปเรียนวันนี้ไม่ไป มึงพิมพ์อะไรวะ คือมึงเหงาใช่ไหมล่ะ ทุกคนผมจะไปแล้วเพราะว่าผมปวดฉี่ ไว้เจอกันครับทุกคน อะไรนะ ว่าละกำลังจะพูดดีจริงไหมคะ อืม เอางี้เดี๋ยวผมจะบอกแต่ว่าทุกคนอะไปแบบติดต่อแล้วเขาเลย บอกเลยว่าจ้างพีเลิฟมัมหน่อยเขาใช้จริง ดีจริงไอ้กระปุกอะดีจริงเพราะผมใช้มาหมดกระปุกนึงแล้วผมก็แนะนำไอ้โค้ดด้วยแต่แบบแท่งผมยังใช้ไม่หมดแต่ผมรู้สึกว่าแบบกระปุกแม่งดีกว่าว่ะไม่รู้ว่ะ ผมรู้สึกว่ากระปุกแม่งดีแต่คือแท่งมันก็ดีที่มันแบบว่าล้างง่ายแล้วก็ทาง่ายเหี้ยๆใช่ป่ะแต่ว่ากระปุกผมรู้สึกว่ากระปุกแม่งแบบ มันดีอะคือแบบสิวแบบสิวแห้งเร็วมาก แล้วก็แบบว่า แล้วก็หน้าเนียนหน้าลื่นอะหน้านุ่มอะใช่ปะวันนี้วันจันทร์ไงวันนี้ไม่ไป ไปเยี่ยวไปเยี่ยวค่ะพูดสิอะไรวะ ไปเยี่ยวอะไปเยี่ยวอะ หา open chat ไงคะ พิมพ์ครับ อ๋อนึกว่ามาร์คแผ่น โอ้ เท่ไหมล่ะทุกคนได้ยินไหมล่ะ ละไม่แนะนำคนอื่นเหรอ ผมแนะนำโค้ด แต่ผมอยากให้เขาจ้างผม เพราะผมใช้จริง จ้างกูดิ พี่เคนไป sleeping แล้วล่าสุด โหแม่มัน sleep มานานครับวันนั้นผมบอกฝันดีไปทีแม่แม่ง sleep นานจัดไม่ตื่นเลย sleep จนจัดงานลอยอังคงคานเรียบร้อยเลยเฮีย sleep นานเกิน คิดถึงพี่ตอนใส่เหลี่ยวอีกประมาณ ผมมาดัดใหม่ก็คือประมาณปีเดียวครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณครึ่งปีแล้วปะไม่รู้ผมยังจำไม่ได้ผมจำไม่ได้แต่แบบนิดเดียวทุกคนมันไม่ได้ดัดนานขนาดนั้นเพราะว่าผมแก้แค่แก้ฟันล้มข้างฟันล้มนิดหน่อยแล้วก็แบบกรามไม่ชนกัน ฟันกรามแต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันชนกันแล้ว ไม่ผมไม่รู้ด้วยว่าชนกันจริงไหมคือหมอถามผมรอบล่าสุดใช่ปะว่าแบบว่ารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าฟันกรามมันกดกันลงไหมแล้วผมก็บอกหมอว่าผมไม่รู้แล้วหมอก็บอกเอ้าแบบไม่รู้ได้ไงคือเป็นยังไงคือตอนที่ฟันผมไม่สบกันอ่ะคือฟันกรามผมมันไม่สบกันเลยแบบเป็นวุ้นแบบนี้เลยอ่ะ คือผมยังไม่รู้เลยอ่ะแล้วพอมันขยับเข้ามานิดนึงผมจะไปรู้ได้ไง คือตอนฟันแม่งห่างกันมาเริ่มผมยังไม่รู้เลยถ้าผมไม่ไปตรวจกับญาติผมอ่ะ พี่ดัดฟันใสปะใช่ครับรอบแรกผมดัดฟันใส กรามมันก็เลยแบบว่าไม่ชนกันแล้วผมเลยต้องมาดัดใหม่ จริงเขาบอกว่าจะดัดใหม่แล้วดัดฟันใสก็ได้แต่มันจะนานกว่าเพราะที่บ้านคนยายผมดัดฟันใส แต่คือ มันนานอ่ะเยี่ยผมขี้เกียจอ่ะ บ่าวไบร์ทไปไหน ไม่เห็นเลยค่ะช่วงนี้ไบร์ทไหนครับ ไบร์ทน่าจะอยู่คอนครับ ย่าเป็นทันตาเหรอคะ เป็นเหมือนอาจารย์ทันตาครับ เขาเป็น เป็นอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดัดฟันแพงไหม ถ้าดัดฟันเหล็กมันไม่แพงละใช่ป่ะเพราะว่าดัดฟันเหล็กแบบเหมือนคนไหนดัดฟันเหล็กมันก็ประมาณแบบหลักหมื่นอะ แต่ดัดฟันใสมันจะเริ่มที่มัน100,000ครับเพราะว่าผมจัดมาแสน นิดๆแล้วแบบคือผมอะซื้อเซ็ตแบบแทบจะน้อยสุดเลยนะเว้ยที่มันมีเพราะว่าแบบว่าเขาจะแบบคำนวณว่าแบบว่าฟันเราควรซื้อเซ็ตไหนใช่ป่ะของ Invisalign อะแล้วก็แบบว่าผมแค่แบบน่าจะเกือบน้อยสุดเลยแถวๆนั้นอะแต่คือแบบแม่งก็แพงอะ แต่มันดีที่แบบว่าเราเปลี่ยนที่บ้านได้ พี่ขาวอะ ผมไม่อยากจะโม้หรอกแต่ว่าผมอะขาวกว่าเพิร์ลแหละ ผมวัดกันประจำ ฮะ <laughs> ชิว มาทุกคนผมปวดฉี่มากผมจะไปของจริงแล้วนะ ไว้เจอกันนะครับทุกคน ไปนอนนะทุกคนต้องไปนอนนะเพราะว่าการที่เรานอนดึก การที่เรานอนดึก การที่เรานอนดึก การที่เรานอนดึกจะทำให้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คิงเพิร์ดแล้วหนึ่งพี่เพิร์ดลุก มาตีโอ้ยเพิร์ดหลับปุ๋ยไปแล้วครับ พรุ่งนี้มันต้องไปเรียนแต่ผมชิวอะ ตั้งกล้องไว้แล้วไปฉี่นี่ถ้า คือผมพาทุกคนไปฉี่ด้วยได้เลยอะ แต่ผมเขิน อยากเห็นเพิร์ดเหรอ ได้ โอ้ยพี่แม่งเนียนจัด เป็นไง อยากเห็นเพิร์ดผมไม่เห็นเพิร์ดไปเลย ได้เอามาคุยยังพาโบร มา หน้าเพิร์ดติดฟิลเตอร์ ไม่ผมต้องใส่ถ้าเกิดผมเอาฟิลเตอร์ใช่ไหมเดี๋ยวแม่งรู้แม่งด่าผมเดี๋ยวมีคนแคปไปฟ้องนั่นไงแล้วผมก็จะอ้างได้ว่าผมใส่ฟิลเตอร์ให้เรานะ ตรงสเปคขาวนมโต ริมสระทรงโอ พี่เคนเป็นคนสุรินทร์พี่พี่เป็นคนชลใช่ครับ ไอโค้ดเป็นคนเพชรบูรณ์ ใช่ ไอเพิร์ดรังสิต ผมไปแล้วทุกคนผมปวดฉี่มากแล้ว ไม่งั้นผมจะเป็นนิ่วแล้ว ไปเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย